สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในเคล็ดลับสุขภาพกับสมุนไพรไทยกันนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องยาหอมกับคนวัยทำงานนะคะ หลายๆคนก็คงคิดว่าเอ๊ะถ้าพูดถึงยาหอมเนี่ยต้องหมายถึงคนแก่เท่านั้นนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ยาหอมเนี่ยมีหลายแบบนะคะ ปัญหาของคนวัยทำงานเนี่ยก็มีปัญหาหลายอย่างนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าในวัยทำงานที่ทุกๆคนเป็นกันอยู่ณปัจจุบันเนี่ยนะคะ มีปัญหาเรื่องของวัฒนธรรมการกิน การกินที่ต้องรีบเร่งนะคะ การทำงานที่มีความเครียดค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่มีเวลาพักผ่อนที่เพียงพอ แล้วก็หลายๆคนก็มีมือถือนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้เวลาในช่วงเย็นคิดว่าผ่อนคลายเพื่อจะดูมือถือหรือว่าติดตามโซเชียลกันนะคะ ทำให้เราลืมเวลานอนนะคะ กลุ่มพวกนี้ล้วนแล้วแต่ทำให้เกิดปัญหาต่อสุขภาพได้ทั้งสิ้นนะคะ จะพบว่าเดี๋ยวนี้เราก็จะมีปัญหาเรื่องโรคอ้วนนะคะ ซึ่งรักษาไม่หายสักทีไม่ว่าจะไปใช้โปรแกรมไหนก็รักษายากนะคะ อาจจะต้องใช้ยาเนี่ย จริงๆการกินการนอนให้ถูกวิธีก็จะสามารถแก้ปัญหาโรคอ้วนได้นะคะ เช่นเดียวกับ ในเรื่องของภูมิต้านทานนะคะ กลุ่มคนวัยทำงานหลายๆคนเนี่ย มีภูมิต้านทานค่อนข้างต่ำค่ะ เนื่องจากการนอนที่ไม่เป็นเวลานะคะ เพราะว่าการนอนในช่วงของ 4 ทุ่มจนถึงตีสองเนี่ยเป็นช่วงที่สำคัญนะคะ เพราะช่วงนี้ถ้าเกิดการหลับลึกเนี่ยร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนเพื่อซ่อมสร้างสุขภาพได้ แต่ถ้าเราไม่มีการหลับในช่วงนั้น แล้วแถมยังมีการกินเข้าไปในช่วงนั้นด้วยเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยค่อนข้างทรุดโทรมค่อนข้างมาก ยาหอมจริงๆใน คัมภีร์เนี่ยนะคะมีทั้งหมด 300 กว่าตำรับค่ะ รักษาโรคได้มากมายนะคะ แต่ในยาสามัญประจำบ้านเนี่ยมีอยู่ 4 ตำรับนะคะ ก็คือมีตำรับยาหอมเทพจิต ยาหอมทิพโอสถ ยาหอมอินทจักร และก็ยาหอมนวโกฏนะคะ ยาหอม2ชนิดที่น่าแนะนำให้ใช้สำหรับคนวัยทำงานก็คือยาหอมอินทจักรกับยาหอมนวโกฏค่ะ เราเริ่มจากยาหอมนวโกฏก่อนนะคะ เพราะว่าในลักษณะของฟ้าฝนปัจจุบันนี้ถ้าเราเจอฝนนิดเดียวเราจะมีอาการตัวรุมๆและเป็นไข้ บางคนก็ไปกินยาแผนปัจจุบันเพื่อระงับอาการไข้ก่อนนะคะ แต่บางครั้งก็ใช้ได้บางครั้งก็ไม่ทันนะคะ แต่ถ้าเราหันมาใช้ตัวปรับสุขภาพอย่างยาหอมนวโกฏเนี่ยก็สามารถที่จะปรับทำให้ร่างกายเข้ามาภาวะปกติเลยนะคะ เพียงแต่ 2-3 เม็ดขึ้นอยู่กับว่า ขนาดของร่างกายของแต่ละคนเป็นยังไง การกินยาหอมไม่จำเป็นต้องกินเยอะนะคะ ไม่จำเป็นต้องกินมากมายพอที่จะรักษา เพราะว่าอันนี้เป็นการกินเพื่อป้องกันโรค อย่างถ้ากรณีที่เป็นผงเนี่ยเราก็กินแค่ครึ่งช้อนชาพอนะคะ นอกจากใช้ในเรื่องของการป้องกันไข้หวัดแล้วเนี่ยสามารถใช้ในเรื่องของหลังพักฟื้นนะคะ เราเป็นไข้หวัดแล้วสมมติว่าเราไม่ได้กินยาเกิดมันเป็นไข้หวัดรักษาจนหายแล้ว หลายคนต้องพักฟื้นอีกหลายวัน ถ้าเรากินยาหอมนวโกฐเข้าไปนะคะ แค่วันหนึ่ง 2-3 ครั้งเท่านั้นเองนะคะ 2-3 วันอาการเราก็จะฟื้นตัวได้และกลับมาทำงานได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่เสียเวลางานยาหอมอีกตัวหนึ่งที่จะพูดถึงเนี่ยก็คือยาหอมอินทจักรนะคะ หลายๆคนจะมีความรู้สึกเหนื่อยและอ่อนเพลียนะคะ เวลาเราทำงานมากๆเนี่ยเรารู้สึกว่าเราจะต้องกินกาแฟ ใช่ไหมคะ เพื่อที่จะช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยมีความสดชื่นขึ้นมาแล้วก็ทำงานต่อ เราจะพบว่าถ้าบางครั้งเรากินกาแฟหลายๆแก้วเข้าไป หรือเราพยายามกระตุ้นร่างกายมากเกินไป ก็จะมีอาการที่เราเรียกว่าแฮงก์คือมึนตื้อไปหมดเลย และสุดท้ายเราก็คิดอะไรไม่ออกนะคะ ยาหอมอินทจักรเนี่ยเป็นตัวที่ช่วยทำให้การทำงานของเลือดลมเนี่ยไหลเวียนได้สะดวกนะคะ เพราะฉะนั้นกลุ่มพวกนี้จะเหมาะสำหรับกลุ่มที่มีอาการเหนื่อยและอ่อนเพลีย โดยเฉพาะในช่วงเวลาบ่ายๆของวัน เราพบว่ายาหอมอินทจักรเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่สามารถลดอนุมูลอิสระได้ดีค่ะนะคะ จากงานวิจัยก็พบว่ายาหอมอินทจักรเป็นยาหอมใน4ชนิด 1 ใน4ชนิดเนี้ยที่สามารถลดตัวสารอนุมูลอิสระได้ดีที่สุดนะคะ ในทุกวันที่เรากินอาหารเข้าไป อย่างเช่นเรากินอาหารปลาท่องโกหรือกินพวกอาหารที่เป็นเนื้อย่างนะคะ การทำงานที่มีความเครียดก็จะมีอนุมูลอิสระด้วย เพราะฉะนั้นการรับประทานพืชผักที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ การกินยาหอมพวกนี้ก็จะช่วยเราได้นะคะในการป้องกันโรค ถ้าเป็นในกรณีที่กินสำหรับต้านอนุมูลอิสระเนี่ยกินแค่วันละครั้งเดียวแล้วก็ไม่จำเป็นต้องกินทุกวันนะคะ ประมาณสัก 2-3 วันเราทานสัก1ครั้งก็พอค่ะ มีหลายคนที่วัยทำงานมาระยะหนึ่งมีอาการมึนตื้อนะคะ บางคนนี่วิงเวียนศีรษะง่ายๆเลย พอไปตรวจแล้วไม่มีสาเหตุอะไรเลยนะคะ ถ้ากินยาแผนปัจจุบันเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกบางทีง่วงนอนค่ะ ทำให้หนักศีรษะ เพราะว่าพวกนี้มันเป็นยาขยายหลอดเลือดซะส่วนใหญ่นะคะ ลองมาใช้ยาหอมอินทจักรดูค่ะ จะสามารถลดอาการวิงเวียนและอาการมึนงงพวกนี้ลดลงได้นะคะ ทานไปสักระยะหนึ่งอาการพวกนี้มันจะหายไปนะคะ เนื่องจากว่ายาหอมอินทจักรเนี่ยจัดเป็นยาที่เราเรียกว่าสุขุมร้อน คือเป็นยาที่ไม่ใช่ร้อนจนเกินไป ปรับให้ร่างกายเนี่ยอุ่นๆนะคะ แต่อุ่นขึ้นมานิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยในบางคนหรือในวัยทำงานอย่างเงี้ย การกินยาหอมอินทจักรที่มากเกินไป ก็จะทำให้มีอาการที่แสดงให้เรารู้ว่ากินมากไปแล้ว สังเกตจากว่าเมื่อไหร่เรามีอาการปากแห้งนะคะ หรือปากแตกมีแผลในปาก นั่นแปลว่าเราเริ่มกินยามากไป เราต้องหยุดยา แล้วก็ทิ้งเอาไว้จนกระทั่งว่าอาการหาย แล้วค่อยกลับมาใช้ใหม่ได้ค่ะ จะเห็นว่ายาหอมนะคะมีสรรพคุณมากมาย แล้วก็ไม่ได้เหมาะสำหรับคนแก่เท่านั้นนะคะ คนวัยทำงานสามารถนำมาเลือกใช้ได้ ถ้าเรามาเลือกใช้อย่างถูกต้องและเหมาะสมนะคะ ก็จะทำให้วิถีชีวิตของเราที่มันมีปัญหามากมายเนี่ยสามารถจะได้ปรับสมดุลได้ แล้วเราก็จะได้มีสุขภาพที่ยืนยาวต่อไปข้างหน้าค่ะ